สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox เนาะ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปตามหาร่างกายกัน ก็ผมเนี่ยได้เปลี่ยนชุดใหม่นะ ผมใส่ชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนตอนเนี้ย นี่ครับแขนของผมเนาะ ผมว่าผมจะไปเอาคอยความเร็วก่อน เพราะว่าผมเนี่ยเล่นมันจน 50 แล้วไง มันก็เลยค่อนข้างที่จะได้เปรียบครับ ผมเนี่ยไม่ปล่อยให้โอกาสมันเสียเปล่าไปหรอก เห็นไหมครับเพื่อนๆว่ามันขี้โกงแค่ไหนอะเฮ้ยดูไอ้หมอนั่นที่เธอวิ่งเร็วจังเลยขี้โกงชะมัดผมไม่ได้ขี้โกงผมเล่นมานานแล้ว โอ้ก็ไปอย่างนึกว่าใช้โปร ผมไม่ใช้โปรนะอุ้ยผมเห็นลำตัวผมไกลๆแล้ว รู้สึกว่ารอบนี้ผมจะหาไว้เนี่ย แล้วนี่มันขาวนี่หว่า เฮ้ย เจอไวมากเลย ไม่ถึงนาทีผมเจอ4อันแล้ว สุดยอด ทุกคนครับรอบนี้รู้สึกว่าเราจะเจอกันไวนะเนี่ย โอเคมาดูกันว่าอันสุดท้าย ผมมาเจอตอนไหนเนาะ แต่ขอร้องล่ะ อย่านานเลย